ที่สถานีขนส่งแห่งที่สามอาเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับเจ้าหน้าที่หน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดชายแดนภาคเหนือพร้อมด้วยสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคห้าตำรวจภูธรภาคห้าและฝ่ายปกครองเชียงใหม่นะครับอันนี้เขาผนึกกำลังคุมเข้มเลยสกัดกั้นการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากชายแดนเข้าสู่พื้นที่ชั้นในในช่วงเทศกาลสงกรานต์ เมื่อวานเนี่ยก็นำสุนัขตำรวจเข้าไปตรวจสอบสัมภาระผู้โดยสารในจุดต้องสงสัยครับแล้วก็ไปสุ่มตรวจปัสสาวะพนักงานขับรถโดยสารสาธารณะด้วยนะครับป้องกันการใช้สารเสพติดขณะปฏิบัติหน้าที่ก็จะได้สร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้เดินทางในช่วงสงกรานต์นะฮะแล้วก็ยังแจกแผ่นพับให้ความรู้เกี่ยวกับพิษภัยจากยาเสพติดด้วยนะครับแจ้งสายด่วนปปสหนึ่งสามแปดหกถ้าพบว่ามีเบาะแสเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับซึ่งก็จะได้รับรางวัลร้อยละห้าจากมูลค่าทรัพย์สินที่ยึดได้จากผู้กระทำความผิดด้วยเพื่อสร้างเครือข่ายเฝ้าระวังยาเสพติดในชุมชนนี่ก็ไปที่สถานีขนส่งอาเขตที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะคือพอประชาชนที่เดินทางแล้วเห็นเจ้าหน้าที่ สอดส่องกันละเอียดแบบนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจ
ค่ะ
นะครับ